สวัสดีค่ะ ดวงตา ดึกแล้วนะคะ ลองดูเผื่อมีดวงตามา ให้กำลังใจขอบพระคุณค่ะ มาแล้วมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saranya Thaemphudsa นะคะ หญิงไทยในสวีเดนดึกแล้วนะคะ แต่ก็ยังอยากไลฟ์อยู่ Hello, good evening. Welcome, welcome to Saranya. ไลฟ์รอบที่ 6 แล้วนะคะวันนี้ จัดจัดมาแล้วมาแล้วค่ะ <coughs> ลืมอะไรหรือเปล่า สวัสดีค่ะ ใครเอ่ย ใครเอ่ย มาแล้วมาแล้วหนึ่งท่านนะคะ มีเพื่อนมาด้วยเปล่าว่า <coughs> ฮัลโหล ฮัลโหล <coughs> เอ๊ะ เดี๋ยวนี้ดวงตาเป็นอะไรคะ ดวงตาเบื่อสรัญญาแล้วอะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาแล้วมาแล้ว สวัสดีค่ะ ดวงตาสามดวง <coughs> สวัสดีค่ะ ลองขึ้นดูนะคะ ดึกแล้ว ดึกแล้วเนาะสวีเดนก็ 5 ทุ่มครึ่งพอดีนะคะ เกือบพอดีเนาะ5 ทุ่มครึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ ทั้งห้าท่านนะคะ สบายดีนะคะ 5 ทุ่มครึ่งพอดีนะคะ สวีเดน ตื่นเต้นนะคะ ตื่นเต้น ตื่นเต้นไม่รู้จะทำอะไรนะวันๆนะคะ หมายถึงพรุ่งนี้ก็ยังไม่มีโปรแกรมนะคะ <laughs> โปรแกรมไปรับหลานนะคะพรุ่งนี้ พรุ่งนี้โปรแกรมไปรับหลานนะ สวัสดีนะคะ เข้ามาทักทายได้นะคะ สวีเดน 5 ทุ่มครึ่งแล้วค่ะ มาแล้วมาแล้วนะคะ ถ้าเวลาไม่ดีสรัญญาก็จะเลิกไลฟ์แล้วนะคะ เวลานี้ เห็นเขาขึ้นเขาจัดให้นะคะ ก็ลองดูเนาะ <laughs> อย่าเพิ่งตกใจนะคะ ตัวจริงเสียงจริง สวัสดีนะคะ ดวงตาทั้งสี่ทั้งห้าทั้งหกดวงนะคะ พรุ่งนี้มีโปรแกรมไปรับหลานนะคะ ท่านใด ถ้าว่างบ่ายๆสวีเดนนะคะ สรัญญาก็จะไลฟ์เหมือนเช่นเคย สวัสดีทั้งหกดวงตานะคะ ทั้งหกดวงตา <coughs> ไปเดินบนสะพานวันนี้นะคะ เสียงแหบเลยอะ ลมมันแรงนะคะ ท่านใดว่างก็แวะไปชมย้อนหลังให้ได้นะคะ ขอบพระคุณล่วงหน้าค่ะ 5 ทุ่มกับอีก 32 นาทีนะคะ <laughs> ตัดผมเองนะคะ ตัดผมเองออกไปเยอะอยู่นะคะ Hello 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 how are you? Welcome Welcome <laughs> ไม่มีเรื่องจะคุย Welcome Welcome นะคะ Hello everybody welcome. <laughs> How are you? Welcome to Saranya. My name is Saranya Thaemphudsa. <laughs> ไฟสว่าง กลัวพากันหนีไปหมดแล้ว ดวงตาทั้งหลาย <laughs> ลองดูนะคะ เดี๋ยวถ้าเงียบเหงามาก เดี๋ยวสรัญญาก็จะลงแล้วนะคะ ไม่มีคนทักเนาะ โอ้สูงสุด8ท่านนะคะ ขณะนี้เนาะ เป็นอะไรเอ่ย นอนหลับกันหมดแล้วนะคะ หลายบ้านก็ไลฟ์กันนะคะ <laughs> กลัวจะตกกระจายหลบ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 หน่อย ฮัลโหล ฮัลโหล <laughs> ฮัลโหล ฮัลโหล <laughs> Are you watching or sleeping? Watching out everything, only me. <laughs> <laughs> Only me, inget annat. หน้าสดๆ อย่าตกใจนะคะ เสียงก็จะเป็นแหบๆ <laughs> พรุ่งนี้คุณผู้ชายกลับบ้านแล้วนะคะ <laughs> เดี๋ยวก็ไม่ต้องได้ไลฟ์แล้ว อ้าว พอบอกคุณผู้ชายกลับบ้านก็หนีกระตกกระจายหนีไปเลย โอเคนะคะ ก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยค่ะ บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบาย see you again อ้าว บอกจะบ๊ายบายก็ <laughs> พอบอกจะบ๊ายบายก็มาเลย 9 ท่าน โอ้ย สรัญญาก็ พอบอกบ๊ายบายก็มาเลยนะคะ อ้าว จะให้อยู่หรือจะให้ไปคะเนี่ย มาส่งท้ายเยอะแยะเลยอะ สรัญญาขึ้นเร็วไปหน่อยเหรอคะ อ้าว มา 10 ท่านแล้วนะคะ โอ้ย สรัญญาว่าจะลงแล้ว อดใจอ่อนอยู่ต่อ <laughs> บอกจะบายบาย เดี๋ยวก็มา เดี๋ยวก็ไป โอ้ยเนาะ เอาใจไม่ถูกเลยนะคะ ทุกท่านที่น่ารัก ทุก ดวงตาที่น่ารักทั้งหลาย สรัญญาเอาใจไม่ถูกเลย เอาใจบ่ถูก เอาใจบ่ถูก ก็บ่เป็นหยังดอก แม่นบ่ บ่เป็นหยังดอก เดี๋ยวตรงนี้แหละเผื่อมีคนมาคุยด้วย <laughs> มีใครกล้ามาคุยด้วยหรือเปล่า <laughs> ตกกระจาย เอ๊ะ หนาวนะคะ หนาว สวีเดนหนาวหนาว ก็ยังหนาวอยู่ โอ้ หนาวหนาวหนาว โอ้ คนขี้เหร่นี่ คนขี้เหร่นี่ก็ดีนะคะ <laughs> ถ้าใครชมสวยนี่คนนั้นน่ะโกหก <laughs> ขอโทษนะคะ ชาวโลก <laughs> สรัญญาขอโทษนะคะ ชาวโลก <laughs> สรัญญาตัวจริงอะใส่เสื้อชุดทำงานนะคะเนี่ย <laughs> เสื้อที่เขาใส่ไปทำงานนะคะ <laughs> มัน เสื้อได้จากที่บริษัทเก่านะคะ <laughs> คือเขาใส่ตัวนี้เสร็จแล้วก็ใส่เสื้อทำงานซับนะคะ เพราะว่าที่สวีเดนมันหนาวเนาะ ก็ต้องมีเสื้อเขาเรียกเสื้อชั้นในนั่นแหละเนาะ <laughs> สวัสดีนะคะ ฮัลโหล โอ้ย เวลาก็เร็วเร็วนะคะ ก็เวลานี้นะคะ ที่เขาให้สรัญญานะ อีก1 นาทีนะคะ โอ้ย ให้เวลาสะดึกดื่นเลยเนาะ God kväll, god kväll. Någon känner mig, kom och hälsa på mig. <laughs> Ingen någon känner hälsa på mig. Jag osminka. ลิปมงลิปมันไม่ได้ทานะคะ Är någon inte så än, kom och hälsa på, prata, prata. อ่ะ ไปแล้วเหรอคะ จะอยู่หรือจะให้ไป กล้องไม่ช่วยเลยนะคะวันนี้ กล้องไม่ช่วยให้เด็กขึ้นเลย <laughs> โทษกล้องอีก ลำไม่ดีโทษปี่โทษกลอง ลำไม่ดีโทษปี่โทษกลอง สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่มาทักทายนะคะ ไม่ทักก็ไม่เป็นไรนะคะ ขอบพระคุณอยู่ดี บ๊ายบาย Hej då, vi ses näst imorgon. <laughs> See you tomorrow, everybody. Night, good night, good night เนาะ ราตรีสวัสดิ์นอนหลับฝันดี เจอกันพรุ่งนี้